วันนี้นะคะพี่ชีต้านะคะมารีวิวตัวนี้นะคะเป็นครีมรองพื้นหัวเห็ดนะคะ ก็รุ่นนี้ขายดีมากๆเลย ก็เลยเอามารีวิวเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะก็จะมารีวิวซ้ำๆ <laughs> ไปเรื่อยๆนะโอเคใหม่เลยนะคะ กล่องเขาก็สวยงามนะคะ แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะมีตัวฟองน้ำเนาะแบบนี้ของเขาก็จะเป็นแบบรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็กล่องของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมแปลกตาเนาะอ่าข้างในก็จะมีฝาแบบนี้นะคะอ่าพอกดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเนื้อครีมออกมาอย่างนี้มันจะมีรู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 อย่างเงี้ยค่ะนะมันก็จะมีเนื้อครีมออกมาแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็จิ้มไปเอาฟองน้ำนะคะจิ้มลงไปเนาะแล้วก็เอามาจิ้มไปที่หน้าเราได้เลยอ่ะเริ่มขอจัดกระจกแป๊บหนึ่งไกลไปนิดนึงกระจกอ่าขอคาดผมแป๊บนะคะอืมก็จิ้มจิ้มไปค่ะ กดตรงนี้แล้วก็มาจิ้มที่หน้าได้เลยนะเนื้อครีมของเขานะคะก็จะเนียนนะแล้วก็บางเบา หลายๆคนก็ชอบนะเพราะว่าแต่งแล้วแบบเออมันดูสบายๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูแบบพอกเยอะเกินไปอืมก็จิ้ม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 ไปค่ะแตะแตะไปเนาะกดกดไปแบบนี้นะคะ เอาให้ทั่วๆหน้าเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ มาลงแป้งกันนะคะ พอทาแป้งเข้าไปแล้วก็หน้าก็จะเนียนมากขึ้น อืม ทุกทีพี่ชีต้าจะ highlight shading ด้วย ดินสออันนี้เนาะ ก็คือที่มันจะมีข้างนึงเป็นสีขาวเป็นตัวไฮไลท์เป็นแบบเนื้อครีมนะ อีกข้างนึงก็จะเป็นแบบ สีเข้มเป็น shading แต่ว่า วันนี้ทาแป้งลงไปแล้วก็จะใช้แป้งก็จะใช้ตัว contour แบบนี้นะคะ ก็ ในส่วนของตัวไฮไฮไลท์เนาะ เราก็ใช้สีขาวนี้ แล้วเพิ่มความสว่างให้กับโป้งเหน่งหน้าผากของเรา ส่วนที่จมูกก็ light ลงมาเลยอย่างนี้ เพื่อเป็นการสร้างเงาให้ดูแบบจมูกพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย นะ อืม แล้วก็ เพิ่มตรงคางให้ดูมันดูพุ่งๆนิดนึง ถ้าเรามีแบบว่าช่วงใต้ตาก็ ใช้ตัวนี้ไหลไป นะคะ แล้วก็เอาตัว shading เนาะ ตัว shading สีเข้มนะคะ เอามาปัดที่กลางนี้ ให้ดูหน้าตอบ ตอบขึ้นเห็นไหม พอเวลามองไกลๆแล้วเห็นไหม ข้างนี้มันก็จะดูแบบมีเงา มันก็จะดูเหมือนแบบว่าหน้าเรียว <laughs> หน้าเรียวด้วยเครื่องสำอางเนาะ ปัดไปค่ะ ให้มันดูแบบว่า หน้าเรียวนะ พอมองไกลๆแล้วดูเหมือนหน้าเล็กลง แต่จริงๆแล้วก็คือเราใช้ตัว shading เดี๋ยวจะใช้อีกพู่กันอีกตัวหนึ่งละกัน ปัดที่บริเวณขอบๆหน้าผากเนาะ เพื่อให้ดูแบบว่า หน้าผากแคบลงเงี้ย เหมือนสร้างกรอบหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็มาไล่ดั้งข้างๆนี้ มันก็จะดูเหมือนเราแบบว่าจมูกโด่งขึ้น เห็นไหม จมูกก็จะดูโด่งขึ้น ด้วยอายแชโดว์ เห็นไหม ดูเหมือนแบบจมูกโด่งอะ <laughs> หน้าเรียวขึ้นก็ใช้ contour นะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็มาปัดแก้มกันนะ อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาแต่งสีออกส้มๆแล้วกัน อืม แล้วก็วันนี้นะคะ ใช้เซตอายแชโดว์อันนี้นะ ของ L'Oréal นะคะ รุ่น La Petite Palette นะ ก็เขาทำสีออกมาได้สวยเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวพี่ชีต้าก็จะเอาสีนี้เป็นสีที่หนึ่งนะคะ ลงทั่วทั้งเปลือกตา สอง สาม สี่ นะคะ ก็เอาพู่กันปาดไป แล้วก็เอามาทาให้ทั่วทั้งเปลือกตานี้ ให้เต็มพื้นที่เลย สองข้างนะ เป็นการลงรองพื้นเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้สีที่สองค่ะ ครึ่งตาเนาะ คัดเบ้าไปนะคะ ไล่ไปที่ใต้ตานิดหน่อย ถ้าครึ่งดวงตาเนาะ แล้วก็มาต่อด้วยสีนี้ อืม ก็เดี๋ยวขอใช้พู่กันเล็ก อันนี้มันจะสีเข้มสุด เราก็เอามา กรีดชิดขอบตานะ อืม แบบนี้ แล้วเราก็มากรีดอายไลเนอร์กัน เพื่อจะสร้างความคมโตให้กับดวงตา ข้างนี้ก็คือกรีดอายไลเนอร์แล้วก็จะดูตาโตขึ้นนิดหนึ่ง แต่ไม่ต้องเอามากรีดข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมันจะดูหน้าดุไปหน่อย เอาแค่ข้างบนพอ มาตามันก็จะดูคมโตขึ้นเนาะ อ่ะ แล้วเราก็มาต่อกันด้วย สีทาปากนะคะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ปัด <laughs> มาสคาร่าก่อนลืม อ่ะ บีบไปข้างละสิบนะคะ เราลืมเขียนคิ้วกันหรือเปล่า เหมือนจะลืม คิ้วเขียนมาบ้างแล้วเนาะ อืม เติมค่ะ เติม ดินสอเขียนคิ้วรุ่นนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีไส้แถมมาให้อีกสามอันเนาะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เก้าสิบเก้าบาทใช้นานเป็นปีเลย คุ้มค่ามากนะ อ่า มาทาปากจ้า ขอใช้เป็นสีส้มๆเนาะ ตัวนี้เป็นลิปเนื้อแมตต์ของฮูด้า คือดีงาม จุกไม่หลุดนะคะ ลิปตัวนี้นะ หนึ่งแพ็คเขาจะมี สิบสองแท่งเลย แล้วก็สีสวยๆทั้งนั้นเลย อืม เป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวรอให้ปากแห้งนิดนึง ก็คลิปนี้นะคะ พี่ชีต้ามารีวิวตัวนี้นะ ตัวนี้ เป็นครีมรองพื้นหัวเห็ดนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ เอ่อ มีทั้งสำหรับสาวผิวสีนะคะ ผิวสีก็ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ สาวผิวสองสีนะคะ สำหรับใครที่ผิวขาวนะคะ ใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พี่ชีต้า เอ่อ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ เก็บเงินหน้าบ้านได้เลย ไม่บวกเพิ่มนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ อายแชโดว์ พี่ชีต้ารีวิวเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ L'Oréal นะคะ รุ่น ลา เอ่อ La Petite Palette เนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลิปสติก ไม่หลุดเนาะ อืม ดีงาม เอาขาด ค่ะ ก็เป็นยังไงมั่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนก็ทักมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ